วันนี้นะคะ วันมีโอกาสมาเยี่ยมชมที่ดินแบ่งล็อกขาย วิวภูเขาโอบล้อม เทควิวภูเขาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ที่ดินนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครนายกเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ บริบทแวดล้อมก็จะรายล้อมไปด้วยคาเฟ่ต่างๆมากมาย อาทิเช่น ภูตะลึงคาเฟ่ ปอนหวานคาเฟ่ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ น้ำตกสาริกา และแหล่งท่องเที่ยวที่พัก รีสอร์ท คาเฟ่อีกมากมาย สำหรับที่ดินนะคะ จะเหลืออีกแค่ สี่ ล็อกสุดท้ายเท่านั้นเองค่ะ เทควิวภูเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ สวย แล้วก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของภูเขาเต็มๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณมาร์คจะเป็นคนพาเราเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ค่ะ เหลือเพียงแค่สี่ล็อกสุดท้ายนะคะ ตามคุณมาร์คไปเลยค่ะ
วิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสามารถมองเห็นภูเขาได้ทั้งหมด สี่ ลูกด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาไม้พลวง เขาพระ เขาทุเรียน และก็เขาใหญ่นะครับ และที่สำคัญอยู่ใกล้กับตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมากๆครับ เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกมากๆครับ สามารถผ่อนได้ ห้า ปีกับเจ้าของโครงการนะครับ สาธารณูปโภคครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา ถนนในโครงการกว้าง แปด เมตร และโฉนดพร้อมโอนทุกแปลง พร้อมไฟส่องทางตอนกลางคืนนะครับ การที่ดินแบ่งแปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ตั้งของโครงการนะครับ อยู่ห่างจากโลตัสแมคโครโรงพยาบาล และอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกมากๆครับ เดินทางบนถนนลาดยางกว้าง สิบสอง เมตร และก็ต่อด้วยคอนกรีต สิบ เมตร จนถึงหน้าโครงการของเราเลยทีเดียวนะครับ โครงการเราถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ภูเขามากอีกโครงการหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ ก็คือห่างจากภูเขาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับ ความห่างระยะ ห้าร้อย เมตรตรงนี้ครับเป็นจุดที่ดี เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกถูกกดทับจากความสูงของภูเขานะครับ และที่สำคัญนะครับ รู้สึกโล่ง และก็ลมเย็นสบายพัดตลอดทั้งวันนะครับ เอ หนึ่ง นะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ ราคาของตัวแปลงอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาเน็ตของตัวแปลง สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับ และก็ถือได้ว่าเป็นแปลงที่มี location ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ต้นๆของตัวโครงการ และสามารถ take view ภูเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ สวยมากๆครับแปลงนี้ เอ หนึ่ง มีขนาดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา วานะครับและก็เป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับและก็เป็นแปลงแรกของโครงการที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดของทางโครงการนะครับด้านหน้าของตัวแปลงก็จะติดถนนกว้างอยู่ แปด เมตรนะครับและแน่นอนครับด้านหลังของผมก็คือวิวเขาอย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าแปลงนี้ยิ่งอยู่ต้นๆของตัวโครงการนะครับก็จะสามารถมองเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจนนะครับขวามือของผมก็คือเขาไม้พลวงนะครับตามด้วยเขาพระเขาทุเรียนนะครับและที่สำคัญด้านซ้ายสุดของมือผมนะครับแต่ว่าจะมีต้นข่อยบังอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาใหญ่นะครับและที่แน่นอนที่สำคัญอีกไฮไลท์หนึ่งของโครงการนี้ที่จะไม่เหมือนโครงการอื่นนะครับจะมีเขาสองลูกที่ตัดกันนะครับและภูเขาที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยครับก็คือด้านหน้าของภูตะลึงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่หลักและก็จุดท่องเที่ยวหลักของทางจังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมเหมาะมากๆเลยนะครับถ้าสำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะสร้างบ้านแล้วก็ทำเป็นที่พักที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะว่าที่ของโครงการเราถมพร้อมนะครับและแน่นอนครับไฟฟ้าอย่างที่ท่านเห็นนะครับเสาไฟฟ้าติดตั้งเรียบร้อยพร้อมสายไฟนะครับน้ำประปาพร้อมอยู่นะครับแปลงนี้เป็นแปลงหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าแปลงนี้มีขนาดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ โฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับรวมทั้งหมดนะครับก็คือ หนึ่งล้านแปดแสน บาทท่านสามารถผ่อนกับโครงการนะครับได้นานถึง ห้า ปีนะครับวางเงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากนั้นท่านสามารถผ่อนและก็ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้นะครับหรือถ้าสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการที่จะโอนสดนะครับผมมีส่วนลดพิเศษสำหรับแปลงนี้ให้ด้วยนะครับและก็อีกแปลงหนึ่งนะครับก็คือแปลง เอ สิบเอ็ด นะครับ เอ สิบเอ็ด ก็จะเป็นแปลงขนาด สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ครับราคาของตัวแปลงอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับราคารวมของแปลงร่วม หนึ่งล้านเก้าแสน บาทนะครับ เอ สิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆถ้าเกิดว่าท่านไหนกำลังจะมองหาที่ดินนะครับที่อยู่เป็นวิวเขาแปลงนี้ไม่ใช่วิวเขาอย่างเดียวนะครับเราอยู่ใกล้กับภูเขาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับและที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับภูเขามากที่สุดนะครับผมเพราะว่าอยู่ห่างจากภูเขาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับขนาดของตัวแปลงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับราคาของตัวแปลงนี้นะครับก็คือ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตารางวานะครับราคารวมก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับผมเป็นแปลงหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับด้านหน้าของตัวแปลงกว้างอยู่ ยี่สิบสาม เมตรนะครับส่วนความลึกของตัวแปลงจะอยู่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ เมตรนะครับแต่ละฝั่งจะไม่เท่ากันนะครับจะเป็นมุมบ้านของด้านหลังนิดหน่อยนะครับผมแปลงนี้อยู่ติดกับถนนด้านหน้าของโครงการนะครับก็คือกว้างถึง แปด เมตรด้วยกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแปลงหนึ่งนะครับที่มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับผม
อันนี้สองร้อย
สองร้อยยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ตารางวา บีเจ็ด
บี เจ็ดครับ บี แปด สองร้อยยี่สิบแปด ตารางวา
แปลงถัดไป สองร้อยยี่สิบแปด ตารางวา รวมเป็นหนึ่งไร่กับ ห้าสิบ
ห้าสิบสอง ตารางวา
สองตารางวา จะซื้อแยกแปลงหรือว่าเป็น
ครับ คือจริงๆมันแยกอยู่แล้วแต่แต่มันว่างสองแปลงครับ
อ๋อ โอเค อ๋อ จะซื้อควบก็ได้ที่อยากได้พื้นที่ใหญ่
ใช่ ใช่ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นก็เนี่ยภูเขาอะครับมันจะไม่สูงเกินไป ความสูงของเขาอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกว่าเมตรนะครับมันทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดและเราไม่ได้อยู่ใกล้กับเขาเกินไปด้วยที่เยอะมากเสาร์อาทิตย์ครับจะคึกคักมากครับ
อืม อืม อ๋อ มีคนมาปั่นจักรยาน
ใช่ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวอะฮะเขาจะปั่นกันเป็นกรุ๊ป
ทางบนเขาสวยทางบนเขาสวยมาก ทางลาดยางครับสิบเอ่อประมาณแปดเมตร
ลาดยางเลยฮะลาดยาง
ในละแวกของโครงการนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของคนกรุงเทพเป็นหลักเลยนะครับและด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับของโครงการก็จะเป็นที่นาของชาวบ้านนะครับซ้ายขวาของตัวโครงการนะครับจะเป็นที่นาของชาวบ้านนะครับและก็ถัดจากตัวที่นาของชาวบ้านเนี่ยในระยะประมาณสักสองร้อยเมตรก็จะเป็นบ้านของคนกรุงเทพนะครับที่ปลูกไว้เพื่อเป็นที่พักตากอากาศนะครับถัดจากตัวโครงการก็จะเป็นทุ่งนาอีกประมาณสักแปดไร่นะครับผมถัดจากของตัวทุ่งนาตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของภูเขานะครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ห่างจากภูเขาในระยะที่พอดีนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นก็คือห้าร้อยเมตรนะครับที่นี่จะมีลมโกรกตลอดเวลานะครับที่นี่บรรยากาศจะดีนะครับในส่วนของหน้าหนาวก็จะรู้สึกเย็นกว่าปกตินะครับในส่วนของหน้าร้อนก็จะไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่ครับเพราะมีลมเย็นตลอดทั้งปีนะครับที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเกือบจะสิบสองเมตรด้วยกันนะครับหมดกังวลในเรื่องของน้ำท่วมเพราะว่าเป็นโครงการที่ถมพร้อมนะครับสาธารณูปโภคครบนะครับไฟฟ้าน้ำประปานะครับถนนในโครงการกว้างแปดเมตรแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์สองทางตอนกลางคืนนะครับตอนนี้สายไฟเดินจนถึงท้ายแปลงนะครับผมและที่สำคัญโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับซื้อได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับในส่วนของเงินสดนะครับผมเรามีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถนัดโอนโฉนดกรรมสิทธิ์ได้ทันทีแต่ว่าถ้าเป็นแปลงเงินผ่อนนะครับท่านสามารถวางเงินจองที่ สองหมื่น บาทนะครับอีกเจ็ดวันหรือไม่เกินสองสัปดาห์เรานัดทำสัญญาชำระเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นท่านสามารถเลือกที่จะผ่อนขั้นต่ำนะครับทั้งสองแปลงที่ผมพูดมาก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สิบเอ็ด นะครับผ่อนขั้นต่ำต่อเดือนจะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือท่านจะเลือกผ่อนแบบฟิกก็ได้ครับนานถึงหกสิบงวดนะครับถ้าเป็นแบบผ่อนท่านจะชำระในงวดสุดท้ายในวันโอนโฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินในงวดที่หกสิบนะครับผมทันทีที่ท่านทำสัญญานะครับท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ถมที่เพิ่มลงบ้านน็อกดาวน์หรือว่าจะขุดบ่อก็ได้เช่นกันนะครับมีอยู่ข้อห้ามเดียวนะครับอันเนี้ยกำหนดโดยกฎหมายนะครับถ้าท่านไม่ใช่เจ้าของโฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับท่านไม่สามารถที่จะเจาะเสาเข็มหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรเช่นตึกได้นะครับผมแต่นอกเหนือจากที่ผมพูดมาทั้งหมดท่านสามารถทำได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามและก็สมบูรณ์แบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น location นะครับการเดินทาง และก็วิวถือว่าเป็นแปลงที่มีความสวยงามเหนือกว่าแปลงอื่น ๆ ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาที่ท่านซื้อในวันนี้นะครับจะเป็นราคาปัจจุบันนะครับ ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ และแน่นอนครับ ราคาที่ดินที่จังหวัดนครนายก โดยเฉพาะวิวเขานะครับ จะมีราคาที่สูงขึ้นเพิ่มขึ้นในรอบเดือนก็นับได้นะครับว่าในแต่ละเดือนจะมีราคาที่ดินขึ้นทุก ๆ เดือนนะครับผม ถ้าท่านซื้อตอนนี้ท่านจะได้ราคาในปัจจุบันนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าท่านทิ้งไว้ หก เดือน หนึ่ง ปีนะครับ มูลค่าของที่ดินก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับ และที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือบ้านพักตากอากาศนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ไม่ไกลครับ เดินทางสะดวกมากๆครับ ไปกรุงเทพก็คือประมาณ หนึ่งร้อย กิโล หรือว่าเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ท่านก็จะสามารถเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนบรรยากาศในวันพักผ่อนของท่านนะครับ